ความแตกแยกนะทุกคน
ความแตก
ความแตกต่างนะทุกคนดู
มาสวัสดี
สวยโอ้โห
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดบังวิทย์โจบนานบ่อแรกหน่อย
โอ้ยน้ำ
ไหนดูดิบ่อแรก ทุกคนดูบ่อแรก แหล่งใหม่ มาดูน้องพิมพ์พาบังเอียดมาบ่อใหม่ได้แล้วเอาน้องบังวิทย์ถือ เนี่ยคนน้องพิมพ์นู่นทุกคนโอ้โหพาบังเอียดมาบ่อใหม่ได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดจะได้กี่ตัวน้องพิมพ์บอกว่าที่นี่สวยมาก ครับลิงควายก็เยอะมากไปทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยทุกคนไปจุ
ทางไหนวะอย่าทางนี้ไหม
ไปทุกคนไปลุยกันเลย ตอนนี้ น้องพิมพ์ จัดการแล้วทุกคนไป let's go ได้แล้วเหรอ
ลูกมัน
โอเคทุกคนเราไปดูกันที่ว่า
น้ำทิ่ม
ไม่รู้เลยครับ
น้ำ
โอ้โหทุกคน บอกเลยว่า
เอาพี่ไว้นี่เนี่ย
แถวนี้ ชิมลามริม น้องพิมพ์โอ้โหลูกมันเป็นรอย
ลูกเป็นนก
บ้าไปลึกไหมน้องพิมพ์บ่อนี้ ฮะ
ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่เคยลึกได้หลาวเลยทุกคน เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกเห็นไม่ลึกนะดำจมมิดเลยนะ
บอกเขาบอกว่าไม่เคยลึก
ไม่ค่อยลึกนี่ไม่รู้ลึกไหมนะ
ไม่มันถ่ายให้มันถ่ายข้างบนเดี๋ยววะ
ฮะ
ถ่ายลงอย่าลง
ลึกไหมตกลง
พ้นขา
แล้วมึงเห็นเองก็พ้นเอวแล้วนี่
พ้นขาน้องพีพ้นเอวบางอย่าง
ตอนนี้เรายังไม่เจอนะแต่ว่าเราลองหาดูก่อน
ถ่ายไม่อย่าถ่ายด้านนี้
ไม่
เนี่ยลง ขับรถเล่นขาบางอย่าง
อ๋อน้องพิมพ์ได้แต่เมียเหรอ
เอาไหม
ไม่เอาก่อน
บางอย่างให้กุญแจบางซิกได้ไหม
ใช่ศูนย์เลย
โอ้ ย
กลับบ้านเลยใช่ไหม
น่าจะเล่นศูนย์ได้หมด
ตอนนี้เรายังไม่เจอนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ไหมทุกคน
ตัวเมียเหรอมึง
โอ้โห
ตัวเมียเหรอ
โอ้โหน้องพิมพ์ได้แต่เมียน้องพิมพ์เลย มาดูกันว่าเมียกับน้องพิมพ์ก็ได้ก่อนนะทุกคน ตากล้อง
ผมได้แล้วนี่เต็มเลย
ฮะ
ผมได้แล้วเต็มเลย
ตากล้องเราก็นิ่งกึบโอ้เมียก็ได้ทุกคนตัวเมีย ตอนนี้น้องพิมพ์กำลังจะโดดลงมาอีกแล้วทุกคน เจือกเข้าไปบังเอียด
ต้นเขาเนี่ย
โอ้โหบังเอียดได้ตัวเมียแล้ว ตัวเมียเราจะ ยังไม่เจอเลยบท เดี๋ยวเราจะหาตัวผู้โชว์
นั่นน่ะโหนั่นน่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรมันเหยียดฟองเลย
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะหาตัวผู้โชว์ก่อน เพราะตอนนี้เรา ยังไม่เจอตัวผู้นะทุกคน
ฟองเลยน้อง
ไม่รู้มัน นี่มันลงมาแล้วทุกคน
น้องบีโรงเรียน
น่าจะเป็นปลาเดง
คือบางที่ผม
โอ้เงี้ยเจอควงนี่ทุกคน เงี้ยเจอควงแล้ว นี่ทุกคนโหวต
นี่ไงปิงควาย
ใช่ไม่ปืนเงี้ยเจอควงแล้วแต่ไม่รู้ได้ปลาไหมนะ เรียบร้อยน้องพิมพ์ไม่เจอปลา
ปิงเยอะ
โอ้โหได้แล้วน้องพิมพ์
เต็มเลย
ได้แล้วทุกคนนี่ นี่นี่
ปิงเยอะเกินเลย
มึงเห็นเอาจนได้ทุกคน บอกเลยว่าปลาที่นี่สวยจริง
ถ้าบางทีบางพริกนั่งอย่างนี้นะ
นะ
บางพริกนั่งอย่างนี้
นี่ทุกคนโอ้โหสวยจริง เหมือนที่น้องพิมพ์บอกเลยทุกคนดู ไม่โฟกัสดิ
ที่มันใช้มาใหม่
ไปแน่อยู่บ้าน
นี่คน
อีกคนหนึ่งอ่ะ
อยู่บ้าน
สวยจริงทุกคนดู
ก็มาอีกคนนึงก็
ไม่โฟกัสอ่ะ
ไม่รู้ไหม คนว่า
มันไม่โฟกัสจ้ะ ฟิกมันไม่โฟกัสใส่เลยฟิกเอา เงินพบบวชนะเมื่อกี้ที่ได้ปลานะ นี่เราใส่รวมกันแล้วทุกคนนี่มึงจะดู ความแตกแยกนะทุกคน
ความแตก
ความแตกต่างนะทุกคนดู
มาแล้วสวัสดี
สวยโอ้โห ฟิกดู เงียบพบบวชเมื่อกี้
มึงอยากได้กี่ตัวนะ
ตัวหนึ่งเงียบพบบวชแล้วก็เงียบก็จ้วงได้เลย
ปุ๊บปุ๊บได้ปั๊บ
โอ้โหได้มาแล้วตัวเล็ก
โอ้โห
สองตัว
ตัวบางอย่างตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ไหนโอ้โห โอ้โหตากล้อง
พี่ตักว่าปลาเดดิ
เก็บคู่นี้ก่อนกันตากล้อง
เพื่อได้สักตัวตักว่าปลาเดดิล่ะสองตัวเลยมังเหยียดปิง
อ๋อตากล้อง อะไรไหน
นี่ทั้งข้างช้านี่
สวยจริงเหรอไหน
นั่นน่ะไอ้ตัวเดียวมันยืดเลย
โอ้โหทุกคนมันยืดเลย เห็นน้องพิมพ์บอกว่าที่นี่เด็ดทุกคน เด็ดจริงทุกคน ลิงทำการบางอย่างแล้ว โอ้โหทุกคนลูกมันเล็กหมด ขนาดลูกมันยังนำปื้ดทุกคนดู เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอวอดอีกไหมนะ เงี้ย บ่อไหน เดี๋ยวให้เขาตกปลาก่อน เดี๋ยวเราทำ น้อย
ตัวใหญ่อยู่บ้าง
ตัวใหญ่
โอ้โหดีจริงเหรอ
ไม่ดำปื้น
น้องพิมพ์ได้วอดเหรอโอ้ยใส่มาน้องพิมพ์ใส่มาอุ้ยอุ้ยนี่น้องพิมพ์มึงเงี้ยเจอวอด ตรงนี้
พี่ลงไปเร็ว
โอ้โหมึงเงี้ยก็ได้นี่สองตัวเลย นี่ตัวนี้มึงเงี้ยได้น้ำปื้นกัน
มาของตัวนั้น
นี่น้องพิมพ์ได้ตัวนี้มึงเงี้ยได้ตัวนี้นะ
มึงอย่าได้ตัว
ได้ตัวสวยเลยเนาะเพราะมันนี่วอดทุกคนนี่วอด นี่วอดนะแล้วก็นี่ดูปลา โอ้โห
ดำปืน
ฟีด
หรอดำหนัก
โอ้โหทุกคนสวยจริง
ดำปืน
ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องฟิตเหรอ
แต่งจาก ไอโฟนเจ
ใส่ดูดิ
ไอโฟน15เจ ลงไม้เต็มถุงเลย
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่
ชนะเลยไหม
ไปต่อไปต่อ มีวอดนะน้องพิมพ์เหรอเนี่ยที่น้องพิมพ์ได้ตัวนี้ทุกคน
อุ้ยเนี่ยตัวนี้ดำไหม
ใช่ดำดำนี่ตรงนี้ตัวนี้น้องพิมพ์ได้เมื่อกี้
อะไรบาทแล้วไม่รู้ที่รู้
นี่ก่อนนี่นะ น้องพิมพ์จับได้ตัวนี้มาเมื่อกี้
ไหนบ้างเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันจับให้ได้ นี่ก่อน
มึงอย่าตรงไหนตรงนั้นนะตัวใหญ่ดำปื้นเลย
จริงเหรอได้จัดไปลูกพี่ ตรงนี้มันมีโหวตนะพอเราเดินลงมาข้างในนะ แต่ว่าเราต้องดูดีๆ เพราะว่ามัน
ใหญ่
หญ้ามันเยอะทุกคน ได้มาสอง
ลูกเฮ้ยเดี๋ยว
ลูกก็เก็บก่อนตัวนี้เก็บก่อน ตัวนี้มันน่าจะโตได้ ใหญ่ไหมน้องพิม
ได้
โอ้โห พอเดิมแล้วน้องพิมบอก
พี่ได้แล้วปิงควาย
ไหนดูดิ โอ้โหน้องพิมปิงควายขอบไหม อ๋อนี่น่าจะเป็นตัว น่าจะ ใช้ได้
ไม่ได้
ปิงไม่ครบมั้งเหรอโอ้โหปิง ว้าทุกคนดู เป็นสีบทุกคน
พี่นี่ปี
โอ้ยังเยอะทุกคนโอ้นัดเลย โอ้โหเนี่ยครั้ง
โอ้ยบังเอียด
โอ้โห
โยนผิดด้านเลย
ครั้งแรกที่เงียดมาจับ
ตัวเมีย
ฮะ
ตัวเมีย
ปล่อยไปก่อนวัน ที่เงียดมาจับแล้วปลิงเยอะที่นี่เยอะจริงทุกคนเหรอ เยอะเหมือนที่น้องพิมบอกเลย โอ้โห เยอะจริง ตรงไหนน้องว่าที่ได้ ตัวใหญ่ตรงเนี้ย
นั่นที่บางเหยียดยืน
ตรงเนี้ยครับ เห็นว่าน่าจะมีวอดนะข้างใน โอ้โหตรงนี้
ตอนนี้ เรือตอนนี้เรือตอนนี้
อะไรอ่ะ จริงเหรอ
ไม่ได้มาตักนานตอนนี้
เยอะเลยนะลูกนะทุกคน แต่ว่าปลิงก็เยอะ ตัวใหญ่ๆเพปลิง ของจริงเลยทุกคน โอ้โหน้ำปืดน้ำปืด ใช้ได้ แต่ที่สำคัญคือน้ำปืดมันขึ้นดู นี่ ทุกคนดู สวยหน่อย โอ้โห ออกสีฟ้าทุกคน
เนี่ยเดินจริงตรงนี้ก็ลากชนได้
เอาโอเคใส่ถุงก่อนวิท วิทเร็วปิ้งครับ
รู้ไหม
ปิ้งเยอะมาก
ไหนปิ้งอ่ะ
เนี่ยกบที่ขานี่ นะทุกคน
กบทะลุเลย
มึงเหยียดตัวอย่างใหญ่เลย
กบหนาตัวใหญ่นะ
ใช่ถือก่อนลูกพี่เดี๋ยวเนี่ยกบโอ้โหทุกคนตัวนี้ เยอะจริงที่นี่คน เยอะ
แล้ว
เยอะทั้งปิงควายทั้งปิงเข็มทุกคนดู ใครอย่ามานะบอกเลย ร้องเลย ถ้าไม่ใช่ของจริงมันต้องพิมพ์อย่ามาทุกคน ร้องเอะเอะเอะนี่ ปลากัดเยอะมากแต่ว่าในนี้ เป็นลูกๆมันทุกคน
ตรงนี้ก็ทำทางไว้ให้แล้วทางไว้เดิน
เห็นว่าน่าจะมีหวดนะแถวนี้นะ แต่ว่ามันก็หายากนิดนึง ความเป็นร่องแบบหญ้า รก โอ้โหตกใจหมด นึกว่าผางเปียกอะไร ดูทุกคน นี่รอยน้องพิมพ์มาช้อนเลยทุกคน
โดยเดินอย่างนี้
ใช่ เงียบกิ๊บเลยตรงนี้ข้างบนนี้ไม่มีน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ข้างบนนี้มีไหม ไม่เคยเหรอ
เอาครั้งแรก
อันนี้มันลงมาจากเขื่อนหรือเปล่านี่
มันลงจากเสียง
แล้วในเขื่อนนั้นไม่มีปลากัดเหรอ ไม่มี ไม่น่ามีนะไปดูที่น้องพิมพ์ดีกว่าทุกคน
ไม่มี ไม่อยู่ก็ได้
แต่ก็เดินข้ามมาเลย
เดินเข้าไปยังไง
ได้มาเลยโอ้โห
เดี๋ยวข้ามไปมาเหยียบ
แล้วในปลาอะไรวะ หนูเคยทุกคนอ๋อคนขับรถ
บริจาคคนขับรถบริการ
มีไหม
จับปากตามต้นไม้รวด
มีไหมน้องพิมพ์
ได้ปีนึง
ไหนมากันดูดิ สองแหล่งถือว่าโอเคนะ ปลาค่อนข้างสวยทุกคน น้องก็บอกว่า แต่เครื่องเล็กไปแต่ว่าก็ได้อยู่ เป็นปลาใหม่แหล่งใหม่ทุกคน เก่งไหมที่นี่
ได้
ได้อยู่เนี่ยเนาะ
บ้าประกบอยู่
โอ้โหเนี่ยทุกคนได้อยู่ ได้จริงทุกคน
แบบปิ้ง
โอ้โหเต็มเลยทุกคน เยอะนะทุกคน ทั้งเข็ม
ต้องควาย
ทั้งควายเลยทุกคน เต็มคาราเบลเลย น้องพิมพ์ปิงไม่ขอบบ้างเหรอ เต็มหมดแล้วน้องพิมพ์บอกยังเหลือไหมน้องพิมพ์หมดแล้วเหรอ
บน
เขาตกปลาเลยไหมตกปลาเลยเราอย่าไปจับดีกว่านะถ้าเขาตกปลานะ
บนนี้ผมยืม
เราเกรงใจเขาทุกคนมาปิดคลิปดีกว่าทุกคนเป็นไงบ้าง ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณน้องพิมพ์แล้วก็น้อง
ปืนครับ
ปื้มนะครับสองคนนี้ที่พาเงียมาแหล่งลับ คนอื่นอย่ามานะมาเงียพอเงียมาถ่ายคลิป
อยู่ภูเก็ตโด
แล้วก็ดูมันอยู่ภูเก็ตด้วยทุกคนเป็นไงบ้างน้องพิมพ์โอเคไหมถือว่าผลงานดีนะตรงคลิป แต่ว่าปลิงเป็นไงเยอะ โอเค
ทั้งสองไม้เลย
ท่านส่งมาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวโอ้โหยังกบอยู่เลย ทุกคน
อ๋อค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขนาดปิดคลิปอยู่ยังมีปลิงทุกคนดู โอเคฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปไลค์คลิปอื่นเลยทุกคนเจ๋งเป้งมันเป็นน้ำมือสวยสวยเลย สวยจริงเนี่ยไอ้นี่โรย ต้องพาไปคัดพ่อพันหลาวไอ้นี่นะ